สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าง่ายๆ พี่น้อง กับกะหล่ำลวกพี่น้องจ้า แตงกวาสองลูกพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์พี่น้อง เจ็บปากจ้า บ่ค่อยสบายพี่น้องจ้า อากาศร้อน ร้อนแล้วก็มาหนาว เจ็บปากพี่น้อง เจ็บคอเจ็บปากก็เลยบ่เฮ็ดคลิป อาการดีขึ้นแล้วพี่น้องจ้า ดีขึ้นแล้วก็กินเผ็ดๆ พี่น้อง มาจ้ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าคือเก่าพี่น้อง ขนมจีนก็สิจักกิโลหนึ่งนี่แหละพี่น้องจ้า อยากแฮงบ่ได้กินโดน พริกป่นพี่น้อง ใส่ลงไปอีก กินเผ็ดๆ ให้ส่วงๆ ไปเลยพี่น้อง เอ้ย โพดโพ มาเลยจ้ะ เว้ย แต่แซ่บพี่น้อง ใส่แล้วก็กินให้มันหมดบาดนี้ เฮ้ย มาเด้อจ้าพี่น้อง หยุมนำกันพี่น้องจ้า ซดน้ำก่อนอันดับแรกพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ใส่มือเลยพี่น้อง อันใดถนัดก็จัดไปพี่น้องจ้า บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง นี่ ออนซอนเส้นข้าวปุ้น ม่วนเลย กินหยังก็เจ็บปากพี่น้องเลยบ่เฮ็ดฮอดคลิป นัว กะหล่ำลวกหวานดีพี่น้อง กับข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเข้ากันพี่น้องจ้ะ มีผักกันจองแฮงสิเข้ากันคัก บ่มี อยู่นี่หากินยากพี่น้อง ถาดบักใหญ่บักเตสิหมดบ่ มา คำโตๆ พริกพี่น้องจ้ะ สมอยากพี่น้อง ม่วนเลยพี่น้องจ้ะ กินบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง มันบ่ส่วง ป๊าด ปกติบ่เคยกินขนมจีนหมดเป็นกิโลพี่น้อง มื้อนี้กินได้หลายคักพี่น้องจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ อิ่ม สุดยอดมื้อนี้ หมดถาดเลยพี่น้องจ้า เอาละจ้า อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้อง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า